สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟบ้านทุ่งครับ ตำบลแดงหม้อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 15 พฤษภาคม 2566 ครับ บั้งที่ 1 พรสวรรค์เบิกฟ้า 400 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 2 ก้องเวหา 462 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 3 เพชรภูธร 375 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 4 ส.แสนแก้ว 265 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 5 จันดีเบิกฟ้า 345 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 6 ถ้ำยุ่นนะครับ 420 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 7 ส.อิอิพริกแดงนะครับผม 200 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 8 สิงห์สองเมือง 425 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 9 คุณลำไย 355 คะแนนจ๋าวครับ บั้งที่ 10 ส.ไก่ลุงตึงตึงนะครับผม ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 11 ส.สวรรค์สร้าง 220 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 12 ชาอัมพร 335 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 14 เปียกหนุ่มไร่อ้อย ตึงตึงครับ 210 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 15 เก่งเจริญ 410 คะแนนผ่านนะครับผม บั้งที่ 16 CG 265 คะแนนไม่ผ่านนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ